ก็นึกในใจเนี่ยมิจฉาวาจาเกิดแล้วโอ้ยไม่รู้จักสร้างสรรค์เลย นะขายซ้ำซากอยู่อย่างเงี้ยคงเจริญยากอ่ะ เนี่ยวาจาไม่ดีเกิดขึ้นในใจแล้ว ไม่ได้พูดออกมาให้ผิดศีลนะอันนี้ไม่ได้ผิดศีล นะมันเป็นกิเลสในใจของเรามันพูดเราก็รู้ทันเอา งั้นแค่จะกินข้าวหลวงพ่อก็ปฏิบัติ เจอของที่ชอบใจแล้วยินดีรู้ทันเจอของไม่ชอบใจแล้วยินร้ายรู้ทันอะไรนะคอยรู้ไปเรื่อยๆตาเห็นรูป จิตใจเราเป็นยังไงรู้ทัน หูได้ยินเสียงจิตใจเราเป็นไงรู้ทัน จมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิด นะถ้าเกิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆอะไรขึ้นมาในจิตใจมีสติรู้ทัน เพราะฉะนั้นหลวงพ่อปฏิบัติมากนะ คือปฏิบัติตั้งแต่ตื่นจนหลับนั่นแหละยกเว้นเวลาทำงานที่ต้องคิด นั่นนั่นคือเวลาปฏิบัติ มีครั้งหนึ่งเข้าไปกราบครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่องค์หนึ่งนะท่านมีชื่อเสียงมากนะ พระเจ้าอยู่หัวองค์ก่อนนะเสด็จหลายรอบเลยนะองค์นี้ หลวงพ่อไปส่งกันบ้าน เวลาจะไปส่งกันบ้านกับหลวงปู่องค์เนี้ย พระอุปถากท่านจำหลวงพ่อได้ ท่านจะให้หลวงพ่อไปนั่งรอข้างๆก่อน ให้หลบอยู่ด้านหลังท่านอีกที ก็ให้โยมแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มอ้าวเชิญกลุ่มนี้มากราบหลวงปู่ เชิญออกไปได้คนนี้มานะเวียนเวียนเวียนเงี้ย พอโยมออกไปหมดนะท่านปิดประตูเลย ปิดประตูกุฏิ หลวงพ่อก็ส่งกันบ้านกับหลวงปู่ พอส่งกันบ้านเนี่ยหลวงปู่ รับญาติโยมเยอะแยะนะท่านก็เฉยๆนะยิ้มไปยิ้มมา แต่ตอนหลวงพ่อไปส่งกันบ้านกับท่านนะท่านจะกระตือรือร้นขึ้นมานะจิตใจท่านแอคทีฟคึกคักเลย พอส่งกันบ้านไปแล้วเราบอกเราหมด ข้อสงสัยแล้วที่เราปฏิบัติมารอบเนี้ย ท่านบอกอ้าวจบแล้วเหรอเนี่ย รู้สึกทำไมน้อยจังนะ พอออกจากท่านมานะตกเย็นนะไปเจอพระอุปัฏฐาก พระอุปัฏฐากก็ถามโยม โยมภาวนาได้ยังไงอะนะ ภาวนาปีหนึ่งปีหนึ่งจะไปหาหลวงปู่องค์นี้ทีหนึ่ง บอกโยมภาวนาปีหนึ่งนะเหมือนพระภาวนาสิบปียี่สิบปีนะ ยังไม่ได้อย่างเนี้ย บอกผมภาวนาทั้งวัน ท่านก็งงๆนะภาวนาทั้งวันไม่ทำอะไรเหรอ แต่ก็ไม่ได้อธิบายอะไรให้ท่านฟังนะ ก็ตอบไปตามความจริงนะภาวนาทั้งวัน นะภาวนาทั้งวันก็ทำอย่างที่หลวงพ่อสอนเราเนี้ยแหละนะ มีสติคอยอ่านจิตอ่านใจตัวเองไว้ มันก็ไม่คิดชั่วมันก็ไม่พูดชั่วมันก็ไม่ทำชั่วมันก็ไม่หากินชั่วชั่วเป็นข้าราชการแล้วไปคอร์รัปชันอะไรอย่างเงี้ยนะหากินชั่ว แล้วก็เพียรลดละกิเลสเพียรเจริญกุศลของเราไปเรื่อยๆเนี่ยฝึกตัวเองอย่างนี้นะสติมันก็แหลมคมขึ้น การที่เราคอยรู้เท่าทัน กิเลสในใจเรานะก็คือการฝึกสตินั่นเอง เพราะฉะนั้นสัมมาวายามะนะเมื่อเจริญให้มากก็ทำให้สัมมาสติบริบูรณ์ และทันทีที่สัมมาสติเกิดนะสัมมาสมาธิก็เกิดควบมาด้วย นะอัตโนมัติ งั้นสัมมาสติเมื่อทำให้มากเจริญให้มากก็ทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์ นี่พอเรามีสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิแล้วเนี่ย การเจริญปัญญาก็จะเกิดขึ้นเราจะมีสัมมาญาณะนะเกิดวิปัสสนาการทำวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้น สุดท้ายมีสัมมาวิมุตติ เกิดอริยมรรคเกิดอริยผลขึ้นนะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติจริงๆไม่ได้ยากนะ มันยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ อ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองไป จิตเราคิดชั่ว รู้ทัน นะพอเรารู้ทันมันก็ไม่คิดชั่วมันก็ไปคิดดีแทน นะคอยรู้ทันอย่างนี้เรื่อยๆ ต่อไปสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ ก็บริบูรณ์ขึ้นมา แล้วต่อไปสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติ